รายงานผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชน ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบสกร Co-Learning Space ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอกาญจนดิษฐ์ สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกาญจนดิษฐ์ ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบสี่ หมู่หนึ่ง ตำบลกระแดะ อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ภายใต้การบริหารงานโดย นายเทิดไทย ธรรมทวัฒน์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกาญจนดิษฐ์ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอกาญจนดิษฐ์ มีการพัฒนาห้องสมุดให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ด้วยกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีการปรับปรุงพื้นที่การให้บริการการเรียนรู้ร่วมกัน ตามความสนใจและความต้องการของผู้รับบริการการเรียนรู้ตลอดชีวิตในทุกช่วงวัย แผนการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชน ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบสกร Co-Learning Space ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หนึ่ง งบประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท ดำเนินการติดตั้งป้ายโซนต่างๆ ได้แก่โซนกิจกรรม โซนส่งเสริมการอ่านค้นคว้าข้อมูล และโซนพักผ่อน ห้องคอมพิวเตอร์ ดำเนินการติดตั้งป้ายข้อมูลความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ห้องพุทธทาส ดำเนินการติดกรอบรูปและคำสอนของท่านพระพุทธทาส ห้องท่าทอง ดำเนินการบุผ้าสักหลาดสีแดงในตู้ไม้ เพื่อเป็นการโชว์ให้วัตถุโบราณมีความเด่นขึ้น และทำการติดตั้งเดินสายไฟสปอตไลท์เพื่อให้ดูมีความสว่างมากยิ่งขึ้น ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ทั้งภายใน ภายนอกและร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น กิจกรรมประดิษฐ์กระทงจากอาหารปลา กิจกรรม ดี ไอ วาย ปฏิทินวันดินโลก กิจกรรมระบายสีเฟรมผ้า กิจกรรมการทำยาดมสมุนไพร กิจกรรมเกมตอบคำถามตำนานเมืองท่าทอง การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทย และโครงการเติมฝันปันสุขวันเด็กแห่งชาติเป็นต้น แผนการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ครั้งที่สอง งบประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ได้ดำเนินการเปลี่ยนแปลงป้ายห้องเฉลิมพระเกียรติ และป้ายนิทรรศการสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ห้องท่าทอง ได้ดำเนินการเปลี่ยนป้ายห้องท่าทองและติดตั้งไฟสปอตไลท์ ตู้โชว์วัตถุโบราณเพื่อให้ดูมีความสว่างมากยิ่งขึ้น ห้องพุทธทาส ดำเนินการติดโฟมบอร์ดประวัติของท่านพุทธทาส ติดตั้งป้ายร่วมกันทำให้ชาวโลกอ่านออกเขียนได้ด้านหน้าห้องสมุด และติดตั้งป้ายระเบียบการยืมคืนและระเบียบการสมัครสมาชิกที่เคาน์เตอร์ให้บริการ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุด เช่น กิจกรรม ดี ไอ วาย เข็มกลัดดอกมะลิบอกรักแม่ กิจกรรมการรับบริจาคหนังสือใหม่ กิจกรรมการประดิษฐ์สร้อยข้อมือจากลูกปัด กิจกรรมคัดลายมือจากนิทานที่ฉันชอบ กิจกรรมการนวดฝ่าเท้า เป็นต้น การจัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ เช่น กิจกรรมเกมบิงโกหมวดอาชีพ กิจกรรมทายคำจากภาพ ในโครงการกาชาดช่วยน้องอ่านออกเขียนได้ ณ โรงเรียนบ้านห้วยโศก ตำบลช้างขวา การจัดกิจกรรมอบรมผู้ช่วยบรรณารักษ์ การซ่อมหนังสือ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านเกมต่างๆ ภายในเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานี เป็นต้น